ภาคที่ 8 หน้าที่ 189 นัตถิกิญจนังสรูปะในอิติ อิติศัพท์อาทยถะในปทะทวยสะ ปทะทวยสะสามีสมถะในอัตโถ ตัณหาคาหะสังขาตังวิเศษณะของกิญจนัง กิญจนังเสยกตาในนัตถิ นัตถิหายบท กัตตุวาจก ยสะวิเศษณะของปุคคลสะ ปุคคลสะสัมปทานะในนัตถิ เตสุก็ดีตีสุก็ดีวิเศษณะของฐาเนสุ ฐาเนสุพินนาธาระในกิญจนัง อหังเสยกตาในวัฏามิ วัฏามิอาขยบทกัตตุวาจก ราคะกิญจนาทีหิ วิเศษณะของกิญจเนหิ กิญจเนหิกรณะในอกิญจนัง กัสสจิวิเศษณะของขหนัสสะ ขหนัสสะภาวาทิสมถะในอภาเวนะ อภาเวนะเหตุในอนาทานัง ตังก็ดีอกิญจนังก็ดีอนาทานังก็ดีวิเศษณะของปุคคลัง ปุคคลังอวุตกรรมะในวทามิ พรามนังสัมภาวนะในวทามิ อิติศัพท์สรูปะในอโถ อโถลิงคถะ เทศนาวสานีกาละสตเมในปาปุนิงสุพหูวิเศษณะของชนา ชนาสิกตาในปาปุนิงสุปาปุนิงสุอาหยบทกัตตุวาจก โสตาปฏิพลาทินิ วิเศษณะของอริยพลานิ อริยพลานิอวุตกรรมะในปาปุนิงสุ อิติศัพท์สมาปันนะ ธรรมทินาเถรีวัตถุเสียกตาในนิธิตัง นิธิตังกิตบทกัตตุวาจก องฺคุลิมาลตฺเถรวัตถุ วุตกรรมะในวุจเต วุจเตอาหยบทกัมมวาจก มยาอนะพิจกตาในวุจเต สัทธาสิกตาในกเถสิกเถสิอาหยบทกัตตุวาจก อุสพัง สรูปะในอิติ อิติศัพท์อาเทถะในอิมังธรรมเทสนัง อิมังวิเศษณะของธรรมเทสนัง ธรรมเทสนังอวุตกรรมะในกเถสิ เชตวเน วิสยาธาระในวิหรันโต วิหรันโตอภันตรกิริยาของสัทธา องฺคุลิมาลตฺเถรัง อวุตกรรมะในอารัพะอารัพะ สมานะกาลกิริยาในกเถสิ วัตถุ วุตกรรมะในวุตตัง วุตตังกิตบท กัมมะวาจก มยาอนะพิจกตาในวุตตัง ณเวกถริยาเทวโลกังวชันติ สรูปะในอิติ อิติสัพอาทยถะในคาถาวันนายัง คาถาวันนายังอาธาระใน วุตตัง เอวสัพอวทารณะเข้ากับ วุตตัง หีสัพทลหีกรณะโชตกะ วัจนัง วุตกรรมะในวุตตัง วุตตังกิตบท กัมมะวาจกมยา อนะพิจกตาในวุตตัง ตถาวิเศษณะของวัตถุมหิ วัตถุมหิอาธาระในวุตตัง ภิกขู เสกตาในปุจฉิงสุปุจฉิงสุอาคยบทกตุวาจก อังคุลิมาลัง อวุตกรรมะในปุจฉิงสุ อาวุโสอลปนะ ตวังเสกตาใน พายสิ พายสิอายบทกตุวาจก นาสัพปฏิเสธะในพายสิ กิงนุสองสัพปุชนถะ โขสัพวัจนาลังการะ ทุถะหัตถิง อวุตกรรมะในทิสวาชตังอวุตกรรมะในทาเรตวา ทาเรตวาสมณกาลกิริยาในทิตัง ทิตังวิเศษณะของทุถะหัตถิง ทิสวาปุพพกาลกิริยาในพายสิ อิติสัพอาการะในปุจฉิงสุ อังคุลิมาโลสิกตาใน อาหะ อาหะอายบทกตุวาจก อาวุโสอลปนะอหังเสกตาในพายามิ พายามิอายบทกตุวาจก นาสัพปฏิเสธะในพายามิ อิติสัพ อาการะในอาหะ เตวิสนะของภิกขู ภิกขูเสกตาในอาหังสุ อาหังสุอายบทกตุวาจก สัทธารังอากะทิตกัมมะในอาหังสุ พันเต อลปนะ อังคุลิมาโล เสกตาในพยากโรติ พยากโรติอายบทกตุวาจกอภูเตนะ วิเสนะของวจเนนะ วจเนนะกรณะในพยากโรติ อัญญังอวุตกรรมะในพยากโรติ อิติสัพอาการะในอหังสุ สัทธาเสกตาในอาหะ อาหะอายบท กัตตุวาจก ภิกขเวอลปนะ ปุตโตวิเสนะของอังคุลิมาโล อังคุลิมาโลเสกตาในพายติพายติอายบทกัตตุวาจกนาสัพปฏิเสธนถะ มะมะสามีสมันทะในปุตโต หิสัพเหตุโชตกะ เชตกะ อุสภาก็ดี ปุตตะสติสาก็ดีวิสนะของภิกขู ภิกขูเสกตาในพายันติ พายันติอายบท กัตตุวาจก นาสัพปฏิเสธะในพายันติ ขีนาสวะอุสภานัง สามีสัมมันทะในอันตะเร อันตะเรพินาธาระในเชตกะอุสภา มะมะสามีสัมมันทะในปุตตะ ขีด อิติสัพอาการะในวัตวา วัตวาปุพพกาลกิริยาในอาหะพรามณวัคคี พินาธาระในคาถัง อิมังวิสนะของคาถัง คาถังอวุตกรรมะในอาหะ อาหังเสกตาในภูมิ ภูมิอายบทกัตตุวาจก อุสพังก็ดีปะวะรังก็ดี วีรังก็ดีมเหสิงก็ดี วิชิตาวินังก็ดี อเนชังก็ดีนหาตกังก็ดี พุทธังก็ดี ตังก็ดีวิสนะของปุคลัง ปุคลังวุตกรรมะในภูมิ พระมนังสัมภาวนะในภูมิ อิติสัพสรุปะในอิมังคาถัง อิติสัพสรุปะในวัจนัง อิติตรงจบคาถานี้มีสองตัว คือตัวหนึ่งสรุปะในอิมังคาถัง อีกตัวหนึ่งก็คือสรุปะในวัจนังที่อยู่ด้านบนนี้